สวัสดีครับ ผมป้อง wannahome ครับ EP นี้เรายังคงอยู่กันที่บริเวณพุทธมณฑลสาย 4 นะครับ วันนี้มีบ้านอีกหนึ่งหลังน่าสนใจมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับ บ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ด้านหลังผมนี่เอง เป็นบ้านที่เจ้าของเขารีโนเวทใหม่เรียบร้อยทุกอย่างเหมือนใหม่ครับ ส่วนรายละเอียดข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยครับ บ้านที่เราพามารีวิววันนี้เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น ตั้งอยู่บนที่ดินขนาด 66 ตารางวาครับ ฟังก์ชันของบ้านหลังนี้ 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอยรวมทั้งหมดอยู่ที่ 264 ตารางวา ราคาขายเพียง 4,700,000 บาทเท่านั้น ความน่าสนใจของบ้านหลังนี้อย่างแรกเลยครับ เป็นเรื่องของสภาพบ้าน เจ้าของเขามีการรีโนเวทแล้วก็ปรับปรุงให้ใหม่ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นงานพื้นผนังหลังคา สุขภัณฑ์กันศาสตร์ พร้อมอยู่อาศัยมากๆ ความน่าสนใจที่ 2 ก็เป็นเรื่องของราคาขายครับ บ้านหลังนี้ขายเพียง 4,700,000 บาทเท่านั้น ลองจินตนาการนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะสร้างบ้านสักหนึ่งหลัง ค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างทุกวันนี้นะครับผมค่าแรงบวกค่าของเนี่ยอยู่ที่ตารางเมตรละ 15,000 บาท บ้านหลังนี้ 264 ตารางเมตร ต้องใช้งบประมาณในการก่อสร้างนะครับ ไม่ต่ำกว่า 4 ล้านบาท ยังไม่รวมราคาที่ดินในย่านนี้นะครับ อยู่ที่ตารางวาละ 3-40,000 บาท สำหรับที่ดินที่มีการพัฒนาแล้ว มีถนนคอนกรีต มีไฟฟ้า มีน้ำประปาเข้าถึงเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้ว 66 ตารางวา บ้านหลังนี้นะครับ ต้องใช้งบประมาณในการซื้อที่ดินเนี่ยอยู่ที่ 2 ล้านบาท รวมกับค่าก่อสร้างอีก 4 ล้านบาท เป็น 6 ล้านบาทครับ แต่เจ้าของเขาประกาศขายอยู่ที่ 4,700,000 บาทเท่านั้นสำหรับบ้านหลังนี้ ทีนี้เรามาพูดถึงพื้นที่ใช้สอยของบ้านหลังนี้กันบ้างครับ ถ้าสังเกตด้านล่างชั้นหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านข้างบ้านหรือว่าหลังบ้านเนี่ยจะมีพื้นที่เหลือๆสำหรับใช้ประโยชน์อื่นๆได้เยอะเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวผมพาไปดูหลังบ้านครับ เดินมาตรงข้างบ้านตรงนี้จะสังเกตนะครับผมว่าบริเวณรอบบ้านเนี่ยเขามีการปูกระเบื้อง เห็นไหมครับว่าสวยงามเป็นระเบียบแล้วก็สบายตามากๆ พื้นที่หลังบ้านตรงนี้เป็นพื้นที่โล่งกว้างนะครับผม พื้นที่ตรงนี้เนี่ยประมาณ 25 ตารางเมตรนะ แล้วก็มีการทำหลังคากันสาดให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดว่าใครนะครับผมอยากจะกั้นห้องอีกหนึ่งห้องไว้ตรงนี้ก็ได้นะสำหรับผู้สูงอายุเนอะที่ไม่สะดวกที่จะขึ้นชั้น 2 ก็สามารถที่จะทำตรงนี้เนี่ยเป็นห้องสำหรับผู้สูงอายุได้ เราเข้ามาดูบริเวณภายในตัวบ้านกันบ้างครับสำหรับประตูกระจกบานใหญ่หน้าบ้านตรงนี้นะครับก็ทำให้พื้นที่ตรงนี้ได้รับแสงธรรมชาติเต็มๆ การออกแบบพื้นที่ชั้นหนึ่งให้โปร่งโล่งแบบนี้ครับทำให้อากาศถ่ายเทสะดวก สำหรับผู้อยู่อาศัยนะครับในช่วงเวลากลางวันเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเปิดแอร์เปิดไฟให้เปลืองพลังงานเลยครับ ในส่วนของพื้นที่ชั้นหนึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยห้องน้ำส่วนกลางนะครับห้องครัวทางด้านซ้ายทางด้านขวาเนี่ยจะเป็นจุดขึ้นลงชั้น2นะครับ สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับก็เหมาะที่จะทำเป็นพื้นที่รับประทานอาหารนะครับสามารถที่จะวางโต๊ะ รับประทานอาหารขนาด 6-8 ที่นั่งได้สบายๆเลยครับ ก็ถือว่าบ้านหลังนี้ออกแบบฟังก์ชันบริเวณชั้น1เนี่ยได้ค่อนข้างลงตัวเลยทีเดียวนะ มาดูในส่วนของห้องครัวกันบ้าง ห้องครัวตรงนี้เขามีการทำครัวปูนเอาไว้ให้แล้วเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับเป็นเคาน์เตอร์ครัวปูนตรงนี้เนี่ยแข็งแรงทนทานไม่ว่าคุณจะทำกับข้าวนะจะตำน้ำพริกจะสับหมูสับไก่ไม่มีพังง่ายๆแน่นอนครับ มาดูในส่วนของ ด้านหลังกันบ้างครับ เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับผมด้านหลังบ้านตรงนี้จะสังเกตเห็นได้ว่ากว้างมากๆแล้วก็ด้านบนหลังคา เขามีการทำเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เป็นห้องนอนเล็ก นะมีห้องน้ำข้างๆอยู่ตรงนี้ ห้องน้ำตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะอาบน้ำได้ด้วยนะครับ มีฝักบัวติดเอาไว้ให้เรียบร้อย ขนาดกระทัดรัดนะครับแต่ฟังก์ชันการใช้สอยเนี่ยครบสมบูรณ์เลยทีเดียว ตรงนี้เป็นห้อง ขนาดประมาณสัก15ตารางเมตรนะ สามารถที่จะวางเตียง3ฟุตได้ ก็ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับผมอาจจะเป็นห้องนอนห้องแม่บ้านหรือว่าห้องเก็บของ ทีนี้เดี๋ยวเราเข้า มาในบ้านนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบริเวณชั้น2กันต่อครับ บันไดไม้ตรงนี้นะครับผมเป็นบันไดไม้จริงนะ ทำให้บ้านหลังนี้เนี่ยดูซอฟต์ดูอบอุ่นมากยิ่งขึ้น ในส่วนของพื้นที่บริเวณชั้น2เนี่ยจะประกอบไปด้วยห้องนอน 3 ห้องนะครับผมแล้วก็ห้องน้ำส่วนกลางเนี่ย1ห้อง ส่วนห้องนอน Master Bedroom จะมีห้องน้ำในตัว นี่คือห้องน้ำส่วนกลางนะครับผมมีการแบ่งโซนเปียกโซนแห้งชัดเจน สุขภัณฑ์นะครับผมใหม่หมดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้า โถชักโครก ฝักบัว กระเบื้องปูพื้นต่างๆนะครับ ห้องนี้เป็นห้อง Master Bedroom ครับ เป็นห้องนอนใหญ่มีห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องนี้โปร่งโล่งครับ แล้วก็มีมุมสำหรับการทำเป็นห้องหรือพื้นที่ทำงานด้วยนะด้านหลังเดี๋ยวเราจะได้เห็น ถ้าสังเกตดีๆนะครับผมทางเจ้าของบ้านเนี่ยเขาเลือกใช้โทนสีน้ำตาล สีเทา สีขาวได้แบบลงตัวมากๆ ทำให้บ้านดูสว่าง อบอุ่น ดูหรูหราและก็สบายตามากๆเลยครับ ในส่วนของห้องน้ำ Master Bedroom นะครับ เลือกใช้โทนสีขาวตัดกับกระเบื้อง สีเทา ทำให้ดูหรูหราแล้วก็ สว่าง น่าใช้มากๆสำหรับห้องน้ำห้องนี้มีอ่างอาบน้ำให้ด้วย ปูกระเบื้องจรดเพดานเลยนะครับทำความสะอาดง่าย ในส่วนของห้อง Master Bedroom ห้องนี้เนี่ยเขามีการ ก่อ ผนังนะครับผมเนี่ยครับผมเป็น partition เนอะ กั้นโซนเอาไว้โซนหนึ่งเป็นโซนเล็กๆเป็นพื้นที่เล็กๆตรงนี้เนี่ยก็อาจจะดัดแปลงเป็นในส่วนของห้องทำงานห้องอ่านหนังสือก็ได้ครับ ทำให้เป็นสัดเป็นส่วนมากยิ่งขึ้นแล้วก็เวลาเปิดไฟตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะอ่านหนังสือเนี่ยมันก็จะไม่ไปรบกวนคนที่นอนอยู่ในฝั่งของ เตียงฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับผมในการออกแบบห้อง เดี๋ยวเราไปดูอีก2ห้องนะครับผมจะเป็นห้องนอนเล็ก แต่ห้องก็ไม่ถือว่าเล็กนะครับผมเป็นห้องที่ สามารถที่จะวางเตียง5ฟุตได้แบบสบายๆห้องนี้มีในส่วนของประตูบานเลื่อนนะครับออกไปตรงระเบียงด้านหน้าได้ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับผมตั้งอยู่ในโครงการที่ชื่อว่าเสรีเพลสพุทธมณฑลสาย4โซน C นะครับ ใครที่สนใจบ้านหลังนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ในส่วนของพิกัด location บ้านเอาไว้ให้ในใต้คลิปนะครับสามารถที่จะไปกดดูได้ สำหรับใครที่สนใจบ้านหลังนี้นะครับสามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับตามเบอร์ด้านล่างที่ผมให้ไว้ตรงนี้ได้เลย บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในย่านพุทธมณฑลสาย4นะครับ ต้องบอกว่าเป็น location ที่ดีมากๆ สะดวกสบายเรื่องของการเดินทาง แล้วก็เรื่องของการหาของกินการใช้ชีวิตต่างๆ ครบสมบูรณ์ในย่านนี้ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ wannahome EP นี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีครับ